นะคะ จากกล่องนม นี่ เห็นไหม ง่ายๆ มากเลย ดูดิ สวยด้วย ค่ะเพื่อนๆ ยายจะมาเพาะถั่วงอกในกล่องนม เพราะว่ายายเคยถ่ายให้แล้ว บางคนก็ถามหา อันนี้ยายจะทำให้ดูทุกขั้นตอนนะคะ ก่อนอื่นเนี่ย เอาถั่วงอกแช่น้ำไว้ 1 คืนนะคะ เอ้ย ถั่วเขียว ถั่วเขียว นี่นะคะ แช่น้ำไว้ 1 คืนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกัน เช้าแล้วนะคะ นี่ ทีนี้ก็ยายจะเพาะให้ดู ดูสิว่านิดเดียวก็ตั้งเยอะ กินคนเดียว <laughs> ยายจะเพาะให้ดูในกล่องนะ เนาะ ในกล่องอะไรก็ได้เพื่อนๆ แบบว่าให้มันมืดๆ มันแบบว่ามันไม่ให้มีแสงเนาะ เดี๋ยวจะตัดจุกข้างล่างนี่ ตัดข้างล่าง ตัดสอง เพราะว่าเวลาเรารดน้ำ เวลาเรารดน้ำมันจะได้ น้ำมันจะได้หยดออกข้างนอกนะ ยายขอตัดก่อนนะ ตัดแค่นิดเดียวนะคะ ไอ้นั่นแล้ว ตัดแล้วก็เอาอันนี้มาใส่ ก็หยอดไป แล้วแต่รูเล็กรูใหญ่นะ อันนี้รูมันเล็ก ยายก็ใส่ทีละนิดเนาะ กะเอา ไม่ต้องเยอะเนาะ เพราะรอมันใหญ่เข้าไปอีกเนาะ เวลามันงอกมา มันจะเต็มกล่อง เต็มแล้วก็ปิดฝา รดน้ำเช้าเย็นนะ รู้ได้ไงว่ามันเนี่ยก็ไม่รู้ละ บ้านเราน่าจะ 3 วันก็ได้นะ ยายจะเปิดดูแถวเนี้ย นี่เปิดดู ส่องดู ถ้าเกิดมันผ่าไปแล้ว ถ้ามันยังไม่ได้เราก็มาปิดไว้ได้เหมือนเดิมนั่นแหละในกล่องเนาะ อันนี้ในกล่องนะคะ รดน้ำเช้าเย็น บ้านเราประมาณ 3 วันเนาะ ต่อไปยายว่าไม่เพาะเยอะ แต่จะเพาะในตะแกรงให้ดูด้วย นี่ในตะแกรงก็ไม่มีอะไรมาก เอาอะไรก็ได้มารองตะแกรงนะคะ เนี่ย รองเพื่อที่เวลาเรารดน้ำมันจะได้ไม่รั่วลงไปนะคะ แล้วก็เอากระดาษทิชชู่มา กระดาษทิชชู่มา รดน้ำหน่อยให้มันเปียกเนาะ แล้วก็เอาถั่วใส่ บางทีสามชั้นยายก็เคยทำแล้วสามชั้น เอาตะแกรงอย่างอื่นก็ได้เนาะ มันจะได้มีเนื้อที่เยอะ อันนี้น้อย ยายทำชั้นเดียวเลย ขี้เกียจ ถ้าทำสองชั้นก็เนาะ อย่างที่ยายเคยทำให้ดู โอ้ย มองเห็นป่ะเนี่ย ถ้าทำสองชั้นก็ได้แค่นี้แล้วกระดาษมาทับ ใช่ไหม เนี่ย กระดาษมาทับอย่างนี้ก็ใส่ถั่วงอกเข้าไปอีกเนาะ แต่อันนี้ยายขี้เกียจทำ เทลงไปเลย เดี๋ยวค่อยเทน้ำข้างล่างออก ง่ายๆ สไตล์ยายตา เทน้ำทิ้ง นี่นะคะ อันนี้ได้แล้ว พับลงไหม พับลงไปอีกอ่ะ เอาแบบง่ายๆ เพิ่มไปอีก รดน้ำ รดน้ำนี่ฉีดฉีดเอานะคะ เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆ เอาอะไรก็ได้มาทับให้มัน หม้อไหม ไม่ได้ ไม่ได้ก็กรอกน้ำใส่ จบ มีอะไรหนาๆก็เอาน้ำกรอกใส่ถุงมาทับ เอาผ้าปิดนะคะ ไม่ให้เขาโดนแสง นี่ เสร็จ ก็รดน้ำเช้าเย็นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่วันที่ 2 นะคะ ยายไม่ได้เปิดให้ดูทุกวัน ถ้าเป็นบ้านเราก็มันอากาศมันร้อนมันก็ขึ้นเร็วเนาะ เนี่ย ยายก็จะเปิดตรงเนี้ย แล้วก็จะเทน้ำลงไปตรงนี้นะคะ เนี่ยมองดู โอ้ยมันออกรากแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูในเนี้ย ข้างในข้างล่างเนี่ย วันที่ 2 นะคะเพื่อนๆ อย่า รดน้ำเช้าเย็นนะคะ แต่ยายรดเช้าอย่างเดียว เพราะว่าอยู่นี่อากาศมันหนาวไง เห็นไหม ไหนล่ะ นี่ เห็นไหม จะมาแล้ว เนาะ ยังชื้นอยู่เลย รดนิดเดียว ยายรดไม่เยอะหรอก ใช้ฟอกกี้ฉีดเอา ยายไม่มี นี่ ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็เอานี้ทับไว้เหมือนเดิม ง่ายๆ ถั่วงอกเนาะ นี่ แล้วก็ปิดไว้ เนาะ ไม่ได้ถ่ายเอาขาตั้งกล้องมา
มาดูกัน น่าจะ 4 วันเพื่อนๆ บ้านเรา 2-3 วันก็ได้แล้ว มันอยู่ที่อากาศเนาะเพื่อนๆ เนาะ เราก็คอยดูเอาว่ามันยาวแค่พอกินหรือเปล่า มา เดี๋ยวยายจะมาเปิดให้ดู มา เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เดี๋ยวยายขอตัดเนาะ ส่วนอันนี้ก็ นี่นะคะ นี่ เมื่อวานมาขโมยไปกินแล้วนี่ นี่เห็นไหม นี่รากเข้ามาข้างล่าง ยายขอเทก่อนนะ นี่นะคะ อันนี้จากตะแกรงนะคะ นี่ ยายไปล้างเรียบร้อยแล้ว อันนี้จากตะแกรง มา ทีนี้มาดูจากกล่อง จากกล่องน่าจะยาวกว่า เพราะว่าเขาอุ่นเนาะ ยายไม่ได้ดู เมื่อวานว่าจะเอามากินกับมาม่าแล้ว ตอนไลฟ์สด แต่ว่ามันไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ก็เลยไม่ได้เอามาให้ดู มาดูกันนะคะ อันนี้นะคะ จากกล่องนม นี่ เห็นไหม ง่ายมากเลย ดูดิ สวยด้วย เทใส่ตะแกรงก่อนนะคะ นี่ โอ้ ง่ายมากเลยเพื่อนๆ ทำดูเด้อ จากตะแกรงก็ได้ จากกล่องนมก็ได้นี่ สวย โอ้ย วันนี้ได้กินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วเพื่อนๆ เอ้ย เดี๋ยวขอล้างก่อนนะคะ สังเกตดูนะคะ จากกล่องนมเขาจะยาวหน่อย จากไอ้นี่จะไม่ค่อยยาว เพราะว่าเราเอาน้ำทับไว้เนาะ เขาหนัก จะไม่ค่อยยาว แต่อันนี้จะยาว ใส่รวมกันไปเลย นี่นะคะ ได้แล้วเพื่อนๆ นี่ง่ายๆ มากเลย เพาะถั่วงอกในกล่องนมในตะแกรงเนาะ ไป แค่นี้แหละเพื่อนๆ ดูดิ ได้กินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว จริงๆ ไม่ได้ตั้งใจเพาะหรอก แต่ FC ถามหาก็เลยเพาะ มีถั่วงอกแล้วก็ โอ้ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรส ไป คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ